หวัดดี นี่จะมารีวิว OPPO Reno สิบสี่ Pro ห้าจี มือถือสายครีเอทีฟที่เน้นภาพสวย ใช้งานลื่นและแบตเตอรี่โหด
ดีไซน์สถานมือ
พื้นผิว Velvet Glass หรูและแข็งแรง ทนน้ำสุดๆ ด้วยมาตรฐาน ไอ พี หกหก ไอ พี หกแปด ไอ พี หกเก้า แข็งแรงสุดในคลาสนี้ หน้าจอกว้างคมชัด
นี้
เขาใช้หน้าจอ โอ แอล อี ดี ขนาด หกจุดแปดสาม นิ้วละเอียดถึง
ความ
หนึ่งจุด ห้า เค และความสว่างสูงสุด หนึ่งพันสองร้อย nit และมีฟีเจอร์ Touch Sampling หนึ่งร้อยสี่สิบ
สองร้อย
เฮิรตซ์ และ
พี ดับเบิลยู เอ็ม สามพันแปดร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์
ช่วยลดอาการตาล้า สเปคแรง เพราะเขาใช้ชิป MediaTek Dimensity แปดสี่ห้าศูนย์ สี่ นาโนเมตร แรมสูงสุด สิบหก และความจุสูงสุดถึง
กิก
หนึ่ง เทราไบต์
รัน ColorOS สิบห้า บน Android สิบห้า
และรองรับ เอ ไอ ช่วยถ่ายภาพจัดเต็ม เช่น Recompose และ Perfect Shot กล้องมีกล้องหลัก
ตัว
สาม ตัวความชัด
ความ
ห้าสิบ ล้านพิกเซลทั้งหมดเลย ทั้งเลนส์ Wide Ultra Wide และก็ Periscope กล้องหน้าก็ ห้าสิบ ล้านพิกเซล ทั้งหน้าและหลังถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค แถมมี โอ ไอ เอส ทั้งคู่ตัวแบตอึดชาร์จไวหกพันสองร้อย
ตัว จุ
มิลลิแอมป์การชาร์จไว
รองรับ
แปดสิบ วัตต์ สั้นๆเลย Reno สิบสี่ Pro โคตรจะคุ้ม ขอบคุณนะครับ